สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เรามาอัปเดตกันต่อนะคะ ความรักของคุณนะคะ มากันที่วัน ต่อมานะคะ วันพุธวันพุธนะคะเหลือแค่ 3 วันเท่านั้นอีก 2 วันเท่านั้นนะคะ โอเค มากันที่วันพุธ1ถึง16 กันยานี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ เรามาดูกันสิ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่ไม่มีเป็นการดูดวงทั่วๆไป เป็นดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ ขอดูพลังงานของคุณก่อน The Hangman โอ้วรอคอยอะไร กังวลใจอะไร มีความกังวลใจ มีความรู้สึกไม่สบายใจ มีความทุกข์ มีความทุกข์กายทุกข์ใจพูดจ๋าพยายามเอาธรรมะเข้าข่มเหรอไปทำบุญมาหรือเปล่าจ๊ะ มีความทุกข์กายทุกข์ใจมากเดี๋ยวอาจารย์เปิดไพ่5ใบให้คุณก่อนเนาะโอเค คือในบางคนอาจจะตกงานก็ได้นะคะ ระวังด้วยในบางคนอาจจะตกงานก็ได้ The Hangman เป็นลักษณะของคนที่รอคอยให้โชคชะตา รอคอยให้ฟ้าเปิดหรือเปล่า ทำไมถึงมีความรู้สึกว่าทำอะไรไปมันก็ไม่ดีขึ้นเลยชีวิตไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ณช่วงนี้มีแต่ความเจ็บปวด มีแต่ความทุกข์ทรมาน รอคอยด้วยความอดทน รอคอยให้บางสิ่งบางอย่างมันผ่านพ้นออกไป ถ้าคนเจอดวงไม่ดีอยู่ หรือเจอทุกข์อยู่ก็อาจจะรอคอยให้เมื่อไหร่ทุกข์นี้มันจะพ้นออกไปจากชีวิตฉันสักที เมื่อไหร่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ การรอคอยด้วยความอดทน หรือคุณอาจจะมีความรู้สึกที่มัน ทุกข์ทรมานมากๆ มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ในด้านของความรักล่ะ ความรักก็เฝ้าแต่รอคอยใครสักคนรอคอยทั้งๆที่จริงๆนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่รู้ทุกอย่าง รู้เหตุรู้ผลรู้ทุกอย่าง แต่มันไม่สามารถทำอะไรได้อะ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรให้สถานการณ์ของคุณมันดีขึ้นได้เลย ประมาณนั้นนะคะไพ่อดีตที่ผ่านมา Hierophant ค่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีธนู ราศี พฤษภ คุณพยายามที่จะเอาธรรมะเข้าข่มอยู่หรือเปล่าคะ พยายามที่จะไปทำบุญ พยายามที่จะไป ถือศีลกินเจปลีกวิเวกเงียบๆอยู่คนเดียวหรือสถานการณ์ความรักของคุณนี้มันไม่ได้ความชัดเจนกับสถานการณ์รักนี้เลย ประมาณนั้นมีการทะเลาะกันด้วย มีใครทะเลาะกัน มี5ดาบเข้ามาค่ะ การทะเลาะเบาะแว้งระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุการทะเลาะกันไม่ได้ช่วยอะไร ช่วยแต่ให้ได้ความสะใจ เวลาโมโหขึ้นมาทุกคนจะพูดจาไม่ดีสาเสียเทเสียสิ่งที่ไม่ดีใส่กัน แต่พอหายโมโหแล้วเราเริ่มคิดได้ว่าเราไม่ควรพูดไปแรงๆ ไม่ควรทำแบบนั้นเลยนะคะ ระวังด้วยละกัน คุณตั้งใจจะทำอะไร คุณตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ คุณตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง มีคนอาจจะมีเกณฑ์ของการทำการเดินทาง การปรับ การ ต่อเติมบ้านทำสวนในบ้านเกี่ยวกับบ้านนะคะ หรือว่าคุณพยายามทำใจกับสิ่งต่างๆ คุณคิดว่าคุณจะพยายามทำใจกับความสัมพันธ์นี้ให้ได้ จริงๆ คุณทำได้แหละ มี The Magician ด้วยคุณเป็นคนเก่งค่ะ ไม่ต้องห่วง The Magician ชีวิตคุณพลิกผันอยู่ตลอดเวลา หรือในบางครั้งคุณอาจจะเจอใครสักคนที่เป็นเนื้อคู่ อยู่ๆก็ได้เจอพบรักแบบแรกพบก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ถือใครไว้ในมือหลาย ๆ คน The Magician เป็นคนเก่ง คุณเป็นคนพูดจาที่น้าวโน้มจิตใจคนอื่นได้ดีทีเดียวพุทธ เพราะฉะนั้น เป็นคนที่ บางคนเป็นหมอดูก็ได้นะ ถ้า The Magician นี่ขึ้นมา คนที่เป็นหมอดูก็ได้ เป็นคนที่มี Infinity น้ำดินน้ำลมไฟมีในมือหมดเลย เพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามาคุณเอาอยู่ค่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกกันไม่ต้องกังวล ความกังวลใจบางทีพลังงานไม่ดี ยังรักเขาชอบใครก็ยังอยากจะมีความรักแบบนั้น แต่รักที่เป็น lover คุณไปแอบรักใครเขาหรือเปล่า หรือความรักของคุณ มีความไม่ราบรื่น มีความรู้สึกว่าเรารักเขาบางคนไปแอบรักแอบชอบกับคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีใจให้กับเราอ่ะ มันเลยเป็นความรู้สึกที่มันไม่แน่ใจว่าความรักครั้งนี้เรารักเขาแล้วเขาจะรักเราไหมเขาจะเลือกเราไหม ประมาณนั้น คุณเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าจะพูดจาหรือมีคนเจ้าชู้มา อาจารย์มองเห็นคนเก่าๆหนึ่งคนเก่าๆจะหมุนเวียนเปลี่ยนมาสองคุณเป็นคนที่พูดจาดี พูดจาอะไรก็มีเสน่ห์เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะทีเดียว เพราะฉะนั้นเหมือนคุณอยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามาหาให้เลือกเยอะเขาเรียกของไม่ขาดค่ะ ประมาณนั้นนะจ๊ะ หรือคนเก่าๆคนที่ห่างหายไป อาจจะแวะเวียนมาทักมาทายก็เป็นได้นะคะอ่ะไปต่อ คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้างคะ คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้าง สองดาบห้าไม้เท้า ความรักของคุณ The Devil จ้ะเอ๊ะทำไม The Devil ขึ้นมา The Tower เขาจบกับคุณแล้วเหรอคะ คนบางคนที่เขา คนคนนี้นะคะเขาอาจจะตกงานอยู่ก็ได้นะ ตอนนี้ชีวิตเขาค่อนข้างยากลำบากกำลังตัดสินใจในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างกำลังจะคิดการใด ๆ ก็ตามกำลังคิดหาทางออกให้กับชีวิตปัญหา หรือเขาอาจจะมีรักที่ไม่สามารถเลือกได้ คนคนนี้เป็นคนดื้อเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่ ไม่ค่อยฟังคนอื่นน่ะ ในโลกใบนี้เนี่ยในโลกล่าเนี่ยฉันเป็นศูนย์กลางจักรวาลของโลก เพราะฉะนั้นฉันก็ไม่ค่อยฟังใคร ประมาณนั้นนะคะ หรือรักของคุณเป็นรักของต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนารักทางไกล หรือเป็นรักที่ แอบรักแอบชอบก็ได้ คนคนนี้อาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะ อ่ะขอดูความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ The Empress ระวังการตั้งครรภ์ด้วยนะจ๊ะ ระวังก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ คุณรอใครอยู่คะ คุณรอใคร คุณรอปรับความเข้าใจกับใครสักคน คุณรอความรักที่ ที่มันเป็นความรักที่ทำให้คุณต้องเจ็บอะความรักของคุณอะมันไม่มีสถานะเลยมันเป็นความรักที่เหมือนไปเรื่อยๆอาจจะทักกันทุกวันทักเช้าทักเย็นทักทักทัก แต่เราไม่มีสถานะเราไม่รู้ว่าที่เราคุยกันอยู่นี่เราเป็นอะไรต่อกันทักทำไมทักอยู่นั่นแหละประมาณนั้นคุณพยายามจะนิ่งหรือเขานิ่งใส่คุณคะจบแล้วไหมคุณทักเข้าไปแล้วเขาไม่ทักตอบหรือเปล่า ส่งไลน์ไปเปิดอ่านแต่ไม่ตอบเงียบเฉยไม่พูดไม่จาไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะไม่ตอบสนอง ไม่อะไรทั้งนั้นไม่ตัดสินใจไม่บอกความชัดเจนไม่ทำอะไรสักอย่างเลยมันอะ <laughs> บางคนอาจจะมีการจบมีเกณฑ์ของการเลิกรานะคะเลิกราหย่าร้างมันเกณฑ์ของคนที่ ความสัมพันธ์นี้อาจจะจบสิ้นแล้วแต่การจบสิ้นนี้แล้วจบสิ้นเลยไหมไม่อะ The Devil มาแบบนี้คุณเลิกกันกี่ครั้งทะเลาะกันกี่หนไปกันกี่ครั้งกลับกันกี่ครั้งมันเป็นการรักที่อ่อนๆออฟๆรักๆเลิกเลิก ยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะโอเคไหมอ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ10 ดาบเขาบอกคุณทำเขาเจ็บไพ่เป็น vice versa ได้ไม่ใช่คุณก็เป็นที่เขาทำให้คุณเจ็บ10 ดาบนอนจมกองเลือดดิ้นกระเดวกระเดวเขามีความใจร้อนมีความไม่ได้ดั่งใจชอบควบคุมคนอื่น The Wheel of Fortune จักรวาลยังบอกว่าคุณกับเขายังไม่หมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันค่ะ <laughs> ไอ้มันจะมีเวรกรรมอะไรกับคนคนนี้เยอะแยะวะพุทธ คือยังไม่หมดเวรหมดกรรมค่ะความรักครั้งนี้มันยังมีความรู้สึกและอีกคนหนึ่งพยายามจะยื้อไว้มันความรักครั้งนี้ถ้ามันเราจะไปเขาจะยื้อแต่ถ้าเวลาเราจะเขาจะไปเราจะยื้อหรือความสัมพันธ์นี้ต่อให้กลับมาก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้มันจะดีแค่แป๊บเดียวแล้วสุดท้ายมันก็จะกลับไปเหมือนเดิมสิ่งที่คุณเจอมาในอดีตต่อไปนี้กลับมามาพูดมาคุยมาเคลียร์แล้วมันก็เป็นแบบเดิมทำได้อย่างเดียวคือคุณต้องทำใจยอมรับกับสถานการณ์นะปัจจุบันว่ากลับมาก็ต้องเป็นอย่างนี้แบบนั้นน่ะ เขาคุณล่ะคิดยังไงกับเขา The Sun ค่ะคุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียงหรือคุณมีชื่อเสียงคุณอาจจะ พยายามตัดสินใจอะไรบางโอ้แม่จ๋า ชีวิตคุณมีการเริ่มต้นนะ มีการเริ่มต้นจริงๆมีไพ่3ใบเริ่มต้นงานเริ่มต้นตัดสินใจที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเริ่มต้นกับเงินก้อนโตมีการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับครอบครัวหรือเกี่ยวกับงานที่คุณทำจะนำมาซึ่งรายได้เป็นเงินก้อนโตเป็นงานที่1งานที่2หรือการตัดสินใจใดๆก็ตามอย่างยุติธรรมมีคนอาจจะฟ้องหย่ากันก็ได้นะบางคนนะความสัมพันธ์นี้ถ้าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีทะเบียนสมรสบางครั้งคุณอาจจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักหรือมีคดีความหรือมีอะไรเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ยมันมีทรัพย์สมบัติที่ไม่ลงรอยกันมันมีทรัพย์สมบัติที่แบ่งกันไม่ลงตัวซะหรือเปล่าประมาณนั้นนะจ๊ะ พุทธ อ่ะไปต่อซิ คนที่เลิกกันไปคนที่เบรกกันไปคนที่ไม่พูดไม่คุยคนที่ไม่มีสถานะกันแล้วต่างคนต่างนิ่งเฉยไม่เคลียร์ไม่พูดไม่คุยไม่เจรจา ความสัมพันธ์ที่มันอึมครึมแบบนี้มีโอกาสไหมที่คนสองคนนี้จะกลับมาปรับความเข้าใจมาพูดมาคุยกันได้ มีโอกาสไหมคะ มันมีคนใครบางคนที่ยังขอโอกาสอยู่ ยังมีใครบางคนแต่ว่า The Emperor ค่ะ คุณอาจจะคุยกับคนที่เป็นคนที่ชอบบงการชีวิตชาวบ้าน ศูนย์กลางแห่งจักรวาลนี้คือฉัน คนที่อาจจะเป็นทหารตำรวจราชการ คนที่เป็นผู้จัดการ เขาเอาแต่ใจ เขาเอาแต่ตัวเองเป็นหลัก เขาเอาแต่ความรู้สึกของเขา เขาไม่ตัดสินใจเลือก มีใครบางคนเนี่ย มันมีความใจร้อน ยอมหักไม่ยอมงอค่ะ ในบางคนเกิดการทะเลาะกัน ซึ่งคนคนนี้ถ้าคุณคุยกับคนคนนี้หรือจะเป็นคุณก็ได้นะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการควบคุม control เหมือนเวลาเขามีความรักแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเขาไม่เอา ก็จะเอาให้ได้ดั่งใจตัวเอง เหมือนกับว่ายอมหักไม่ยอมงอ มีการทะเลาะกัน ในบางคนทะเลาะกันแล้วก็เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ด้วยความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ไม่เข้าใจหรือว่าเขาอยากได้ในสิ่งที่เขาต้องการ และคุณไม่ยอมเติมเต็มในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ มี2ดาบอยู่ตรงนี้มี4ถ้วยต่างคนต่างเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นเหนื่อยล้ากับสิ่งที่เผชิญ มันเป็นความรู้สึกที่เบื่อแล้วตรงเนี้ย เป็นความรู้สึกที่ไม่อยากอยู่นะตรงนี้และอยากเดินไปข้างหน้า อยากไปอยู่ข้างหน้า อยากไปอยู่ที่ที่มันไม่ใช่ตรงนี้แล้ว มีคนคิดอย่างนั้น แต่ถามว่ารักนี้เนี่ย มันจบลงแล้วหรือยังล่ะก็ยัง มันยังมีความผูกพัน ยังมีความเสียดาย ยังมีความรู้สึกอยากกลับไป ถึงมันจะไม่ดีแต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงรักแล้วผูกพันกับคนคนนี้มาก มีโอกาสไหม The Star อาจารย์ว่ามันยังมีโอกาสอยู่นะ มีโอกาสค่ะ ถ้าคุณได้ใช้ เขาเรียกว่าใช้ สติเพื่อแก้ปัญหา มันจะไปกันได้ แต่ถ้าอีกคนนึงอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมฟังและเอาแต่ใจรักนี้ก็ร่มสลายจ้ะประมาณนั้นอ่ะเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เม ความรักของคนพ่อแม่เขาอาจจะไม่ชอบคุณญาติเขาอาจจะไม่ชอบคุณเพื่อนเขาอาจจะไม่ชอบคุณรักนี้อาจจะเป็นได้แค่กัลยาณมิตรหรือเปล่า หรือเขาไปรักคนใหม่แล้ว ที่เขาจากเราไปเพราะบุคคลที่3นี้เขาไปอยู่กับคนอื่นแล้วหรือเปล่า แต่เขายังคาราคาซังกับเรา หรือว่าเขามุ่งมั่นจะไปแล้วไปสร้างอนาคตสร้างครอบครัวของเขา The Hangman เขาอาจจะมุ่งมั่นไปกับคนใหม่ค่ะ มีความรู้สึกว่าต้องการความสัมพันธ์ใหม่ๆ ความรักใหม่ๆ อะไรของใหม่มันก็กระหนุงกระหนิง ของเก่าก็ไม่ทิ้งของใหม่ก็จะเอานะคะ แต่เขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกนะ เพียงแต่เขาอยากจะเอาชนะคุณก็ได้นะ เป็นความรู้สึกอยากเอาชนะ รักไม่ดีก็อยากมีกันไว้ ประมาณนั้นมีคนที่3ด้วยอะไรอย่างนี้อ่ะ คุณล่ะมีคนใหม่ไหม คุณก็มี คุณก็มี คุณก็พยายามคุณมี7ถ้วยอะ แต่คุณถามว่าคุณมีคนเข้ามาให้เลือกก็จริงนะ มากเลย แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะเลือก คนที่คุณเข้ามาคุณก็ไม่ได้ชอบ คุณก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะคือคนที่ฉันรักอะเขาก็ไม่รักฉันอะคือคนที่เขามารักคุณอะคุณก็ไม่รักเขาอะประมาณนั้นอะมันเป็นความรู้สึกของ ของอารมณ์ที่ยังยึดติดกับความรู้สึกเก่าๆกับคนเก่าๆความผูกพันหรืออะไรก็ไม่รู้หรืออาจจะเป็นกรรมของคุณที่จะต้องมายึดติดกับคนคนนี้เขาไม่ดีกับเราก็เลิกไม่ได้เขาไม่รักเราเราก็เลิกไม่ได้เขามีคนอื่นเราก็เลิกไม่ได้ถามตัวเองดูไหมคะว่าเพราะอะไร ถ้าฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ The Moon ระวังการแทงข้างหลังด้วยระวังความลับของเขาจะถูกเปิดเผยด้วย เขากลัวความลับถูกเปิดเผยหรือคนคนนี้มีความกังวลใจมีการจะหย่าร้างกันจริงๆเหรอจ๊ะ เขาอยากไปเริ่มต้นความสัมพันธ์เขามีเด็กเข้ามาเหรอ เขามีเด็กเข้ามาแต่เขาก็อยากมีครอบครัวไว้นะเขาก็อยากมีครอบครัวไว้เขากำลังพยายามหาทางออกทางแก้ปัญหาหรือว่าจะพยายามที่จะมาพูดกับคุณหรือพยายามที่จะมาบอกกับคุณหรือพยายามที่จะมาโกหกคุณอะ <laughs> ประมาณนั้นอะ หนึ่งถ้าคนที่แต่งงานแล้วหนึ่งการหย่าการเลิกราต้องหย่าร้างก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องหย่าเอาหรือหาข้อตกลงร่วมกันแต่ข้อตกลงร่วมกันนั้นน่ะถ้าเขามาตกลงอะไรกับคุณกันแล้วแต่การตกลงของเขาเป็นคำโกหกหลอกลวงเป็นคนที่ไม่ซื่อพูดอย่างทำอย่างพูดไม่จริงพูดปดพูดเท็จประมาณนั้นนะคะเพราะว่าเขาไม่อยาก จะถามว่าเขาอยากจะเลิกกับคุณไหมก็ไม่นะเขาก็ไม่อยากเลิกแต่เขาก็ไม่ปล่อยกับคนใหม่เหมือนกันนะ อ่ะแล้วคุณล่ะฝากบอกได้คุณบอกว่าฝากบอกได้จะฝากบอกว่าอยากหลุดพ้นค่ะ คุณรักครอบครัวนะคุณอยากให้ครอบครัวนี้คงอยู่เหรอเอาเงินทำไมอ่ะมีเงินด้วยรักครั้งนี้มีเงินมีทองมีผลประโยชน์มีการ support กันหรือรักครั้งนี้มันเป็นครอบครัวคุณมีลูกกับเขาหรือเปล่านะบางคนอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือเป็นคนรักครอบครัวมากๆหรือคุณมีความคิดว่า ถ้าหลุดพ้นจากคนคนนี้ฉันก็จะกลับได้เงินสักก้อนใหญ่ๆเลยจะกลับไปอยู่กับครอบครัวไปดูแลครอบครัวนะคะ Wheel of Fortune จักรวาลยังบอกว่าแต่คุณยังรักเขานะยังขาดไม่ได้ระวังการเซ็นสัญญาเอกสารหรือข้อตกลงใดๆจะผิดพลาดได้ด้วยนะจ๊ะถ้าเขารับปากอะไรกับคุณไว้ขอไพ่แนะนำ5ใบให้กับพุทธค่ะไพ่แนะนำบอกว่าความมุ่งมั่น กับสิ่งที่คุณทำสิ่งที่ผ่านมามันยากลำบากคุณเป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะเราน่ะเป็นคนที่ความรักของคุณนะคุณมีความลับเยอะคุณอยากหลุดพ้นค่ะหนึ่งในกรณี2กรณีคุณอยากเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์นี้กับ2คุณอยากหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกันคุณยังระร้าระรังกับการตัดสินใจคุณอยากมีเขาไว้อยู่นั่นแหละคุณยังอยากกักเขาไว้แต่คุณหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้คุณยังรักยังผูกพันยังอยากมีเขาเวลาคุณโมโหคุณก็บอกว่าอยากจะเลิกเดี๋ยวบอกรักเดี๋ยวบอกเลิกแต่พอว่าหายโมโหก็อยากกลับมาคุณยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่นะ ยังเป็นอะไรที่หวงแหนยังเป็นอะไรที่ต้องการยังอยากเริ่มต้นใหม่แต่คนที่คุณ คุณเหนื่อยอ่ะมีความรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่ผ่านมาเหนื่อยกับปัญหาต่างๆรอบตัวเหนื่อยกับชีวิตเหนื่อยกับสิ่งที่ต้องแบกรับอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกอยากใช้ชีวิตให้มันสุขสบายเหมือนคนอื่นเขาบ้างทำไมฉันต้องมากุ้มมาเครียด พักก่อนไพ่บอกพักก่อนเรื่องของสุขภาพก็ให้ระวังด้วยไพ่บอกว่าพักก่อนชาร์จแบตก่อนช่วงนี้คุณอารมณ์สวิงสวายหรืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอาจจะหงุดหงิดง่ายเพราะมันมีเรื่องที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตเยอะไพ่บอกว่าชาร์จแบตพักก่อนเราค่อยคิดค่อยๆตัดสินใจคิดดีๆเวลาจะตัดสินใจอะไรคิดหน้าคิดหลังคิดสระตะให้ดีในการที่เราจะต้องตัดสินใจใดๆก็ตามอย่าตัดสินใจอะไรด้วยความโมโหเพราะความโมโหมันจะขาดสติถ้าคุณไม่มีสติอาจจะเป็นรองใครเขาก็ได้เพราะฉะนั้น ลบ10ครั้งชนะ10ครั้งถ้ารู้เขารู้เราแล้วใช้สตินะคะโอเคไหมจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y ช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะคะดูแลสุขภาพตัวเองและคนที่คุณรักด้วยแล้วก็ถ้ามีชีวิตที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรักอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนให้ผ่านพ้นอุปสรรค ผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้ขอให้พวกคุณโชคดีในความรักและก็ทุกๆสิ่งในชีวิตสวัสดีค่ะ